ข่าวล่าสุดที่ทำให้คนทั่วโลกต้องสนใจเป็นอย่างมากคือการเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับการเชื่อมโยงระหว่าง ปริ๊นซ์กรุ๊ป ที่มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่ อาคารซิโน-ไทย และกลุ่ม สแกมเมอร์ ที่มีการจดทะเบียนบริษัทในไทย ซึ่งทำธุรกิจในลักษณะนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะเหตุผลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเชื่อมโยงนี้ทำให้มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจและต้องสนใจอย่างมาก ความเชื่อมโยงระหว่าง ปริ๊นซ์กรุ๊ป และสแกมเมอร์ การเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับการเชื่อมโยงระหว่าง ปริ๊นซ์กรุ๊ป และสแกมเมอร์ ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นในที่ไหนก็ได้ มันเกิดขึ้นในเมืองไทยที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในระดับนานาชาติ การเชื่อมโยงนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะมันเป็นสิ่งที่สามารถเกิดผลกระทบต่อการเศรษฐกิจและการเมืองของประเทศไทยได้อย่างมาก ปริ๊นซ์กรุ๊ป เป็นกลุ่มบริษัทที่มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่อาคารซิโน-ไทย ในย่านอโศกกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นอาคารที่มีความสำคัญและมีชื่อเสียงในเมืองไทย กลุ่มนี้มีการจดทะเบียนบริษัทในไทยในชื่อ ปริ้นอินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด ซึ่งทำธุรกิจในลักษณะนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ สแกมเมอร์ หรือเต็มชื่อว่า สแกมเมอร์อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด เป็นกลุ่มบริษัทที่มีการจดทะเบียนบริษัทในไทยในชื่อ สแกมเมอร์อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด ซึ่งทำธุรกิจในลักษณะนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ และมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่อาคารซิโน-ไทย อีกด้วย การเชื่อมโยงระหว่างสองกลุ่มบริษัท การเชื่อมโยงระหว่าง ปริ๊นซ์กรุ๊ป และสแกมเมอร์ ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นในที่ไหนก็ได้ มันเกิดขึ้นในเมืองไทยที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในระดับนานาชาติ การเชื่อมโยงนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะมันเป็นสิ่งที่สามารถเกิดผลกระทบต่อการเศรษฐกิจและการเมืองของประเทศไทยได้อย่างมาก มีข้อมูลที่แนะนำว่า ปริ๊นซ์กรุ๊ป และสแกมเมอร์ มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันและมีการเชื่อมโยงในการทำธุรกิจร่วมกัน ซึ่งทำให้มีความสงสัยว่าการเชื่อมโยงนี้อาจมีผลกระทบต่อการเศรษฐกิจและการเมืองของประเทศไทยได้อย่างมาก ความสำคัญของการเชื่อมโยงนี้ การเชื่อมโยงระหว่าง ปริ๊นซ์กรุ๊ป และสแกมเมอร์ มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะมันเป็นสิ่งที่สามารถเกิดผลกระทบต่อการเศรษฐกิจและการเมืองของประเทศไทยได้อย่างมาก การเชื่อมโยงนี้อาจส่งผลต่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ และการเปลี่ยนแปลงของตลาดอสังหาริมทรัพย์ในไทย ซึ่งจะมีผลต่อการเศรษฐกิจของประเทศไทยอย่างมาก ความสงสัยและคำถามที่ต้องตอบ การเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับการเชื่อมโยงระหว่าง ปริ๊นซ์กรุ๊ป และสแกมเมอร์ ได้รับความสนใจอย่างมากจากชาวไทยและชาวต่างชาติ มีคำถามที่ต้องตอบว่าการเชื่อมโยงนี้จะมีผลกระทบต่อการเศรษฐกิจและการเมืองของประเทศไทยอย่างไร การเชื่อมโยงนี้จะส่งผลต่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ และตลาดอสังหาริมทรัพย์ในไทยอย่างไร การเชื่อมโยงนี้จะมีผลต่อการเมืองของประเทศไทยอย่างไร คำตอบต่างๆ จะมีผลกระทบต่อการเศรษฐกิจและการเมืองของประเทศไทยอย่างมาก ความเป็นไปได้ที่ต้องสนใจ การเชื่อมโยงระหว่าง ปริ๊นซ์กรุ๊ป และสแกมเมอร์ มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะมันเป็นสิ่งที่สามารถเกิดผลกระทบต่อการเศรษฐกิจ และการเมืองของประเทศไทยได้อย่างมาก การเชื่อมโยงนี้อาจส่งผลต่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ และการเปลี่ยนแปลงของตลาดอสังหาริมทรัพย์ในไทย ซึ่งจะมีผลต่อการเศรษฐกิจของประเทศไทยอย่างมากความเป็นไปได้ที่ต้องสนใจคือการเชื่อมโยงนี้จะมีผลกระทบต่อการเศรษฐกิจและการเมืองของประเทศไทยอย่างไร การเชื่อมโยงนี้จะส่งผลต่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ และตลาดอสังหาริมทรัพย์ในไทยอย่างไร การเชื่อมโยงนี้จะ มีผลต่อการเมืองของประเทศไทยอย่างไร คำตอบต่างๆ จะมีผลกระทบต่อการเศรษฐกิจ และการเมืองของประเทศไทยอย่างมาก คำสั่งของสหรัฐอเมริกา สหรัฐอเมริกาได้เตรียมกฎหมายคว่ำบาตรองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ เพื่อปราบปรามกลุ่มอาชญากรข้ามชาติที่มีการฉ้อโกงชาวสหรัฐ ซึ่งมีข้อมูลจากกระทรวงการคลังสหรัฐ ที่ระบุว่ามีชาวอเมริกันสูญเงินไปอย่างน้อย หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ ราว สามแสนสองหมื่น ล้านบาท จากการถูกหลอกลวงทางออนไลน์ ซึ่งมีศูนย์กลางความเคลื่อนไหวอยู่ในหลายประเทศของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ร่างกฎหมายของสหรัฐอเมริการะบุว่าองค์กรอาชญากรรมจีนเคลื่อนไหว ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หันมาใช้รูปแบบการหลอกลวงออนไลน์ผ่านกลโกงการลงทุนสกุลเงินดิจิทัลที่ซับซ้อน ซึ่งมักถูกหลอกโดยกลุ่มคนที่มาจากการบังคับใช้แรงงาน หรือค้ามนุษย์ ซึ่งถูกล่อลวง ให้มาสมัครงานเท็จแต่ข้อเท็จจริงคือถูกนำตัวไปกักขังไว้ ในสถานที่ปิดและถูกบังคับให้ทำยอดการหลอกลวงให้ได้ตามเป้ามิฉะนั้นจะถูกทรมานหรือลงโทษรุนแรง ร่างกฎหมายดังกล่าวระบุด้วยว่าศูนย์หลอกลวงเหล่านี้พบมากในเมียนมาลาว และกัมพูชา โดยองค์กรอาชญากรรมชาวจีนมักดำเนินงานร่วมกันกับรัฐบาลเผด็จการของแต่ละประเทศ ซึ่งมีการใช้อำนาจ